สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม ดั้มซิ่งครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับ แคท 320 ครับ วันนี้เราก็มา ซ่อมรถครับ ซ่อมเจ้าม่วงครับ ตกหลุมทีเดียวครับแหนบหักไป2ตัวเลยครับ สูตรใดบุนี่ ตกหลุมแบบใดบุแมคโครมาอยู่แหนบขาด2ตัวเลย เบิ่งนะครับ พี่น้องเลย
พี่น้อง
ขาด2ตัวเลยครับพี่น้อง
บ่อยากดังว่ะ ขันเป็นดาราที่เราเนี่ย
ฟูโซ่240ครับคันนี้ เขามันเร็ว ผมว่าอยากเป็นคนดังครับผมพรดิ ดังยังดังไฟ นี่ นั่นแหละครับ หยอดหลุมแบบเนียนๆครับ นิ่มๆครับนิ่มๆ ทางนู้นก็จะเป็นซานี่ครับซานี่215ครับ ขุดโคกหนองนาครับขุดคลองไส้ไก่ครับทางนั้น มาแล้วครับ ตัวแรงครับตัวแรง210ครับ สับสามมาแล้ว ปุ๊บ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  พี่บ่าไม่เฮี้ยงครับ รถจะคล้องห้างเนาะ รถจะคล้องเรียนว่าไรเนาะ <laughs> เอาไปไปไปผู้คนไปเลย รถจะคล้องห้าง <laughs> อ้าว ช็อตเด็ดแล้วครับได้ช็อตเด็ดแล้ว <laughs> หนามุดแล้วครับ เอากันขึ้นได้ เอากันขึ้นได้ <laughs> ยื้อ ลงไปหยังนะลงไปหยังนะ
ว่าจะเทียบขากนะ
<laughs> อย่าไปหาเห็ด
เทียบขากเนี่ยแสดงว่าเขาจะ แสดงว่าถอยเขาเบี้ยวมาได้อีก
เทียบขางมันเรียนบ่ได้เทียบขางมันมีหม่องอยู่
โน่นทางคนบ่
จกลงมาจกดินใส่ตักหนึ่ง จกดินใส่ดากตักหนึ่ง ขึ้นได้แล้ว
ถ้าดิเทียบขากดอกว่า
เทียบมันใส่ว่า มันเป็นดินนี่มันเมิน
ดึงแล้วดึงถอยหลังแล้ว
จกดินใส่ตักหนึ่ง เอาดินใส่ตักหนึ่ง
นี่ที่เขาเบี้ยวได้อีกกันเนาะ
ไปเอาบ่ได้แล้วคันลอกจังซี่คันบ่มันต้องไปลอกจังคันสิเอาพุ่นก็ต้องลอกไล่พุ่นลงมา
เนาะ ไปนี่มานี่คือเฮ็ดทางลงนี่เนาะ
แม่นครับ เนี่ยตัดทางลงมานี่ได้นี่ดินดำๆนี่ คันบ่
แม่น วันที่นี่เขาต้องไปลอกจากพุ่นกลับมาเลยไม่ทันเท่าไหร่เลย
มันต้องไปเริ่มมาแต่พุ่นเด้ดินทราย
ทางลงแล้วเขาแล่นขึ้นแล้วแล่นลงที่เดียวเขาต้องไปลอกจากพุ่นมาเลย ขึ้นนาไปที่ไว้ขนาด
ดินทรายมันเฮ็ดบ่ได้คือดินหนองเด้
เออเขาก็ลอกงานนี่แต่เขารถเอารถถึงโน่นแล่น
นี่รถขึ้นแกนี่มันจังขึ้นได้นี่แก่นๆนี่
นั่นล่ะวันนี้เขายังขับกลับขึ้นมาอีกเขาขับไปห่างอย่างนึงว่าเหรอกลับมาพักที่
ได้ช็อตเด็ดเลยครับ รถพี่บ่ายังมาแห้งเดี๋ยวเนาะพี่อยู่นี่แม่ติลิวติลิวอยู่นี่แม่ เออแห้งคัก
ล้อมันหน่อยบนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวแล้วนี่ก่อนจะใส่ยางเก่าอยู่
โอ้ยไปซื้อของมาเลี้ยวมาขับดอกวันนี้ <laughs> ผมว่ามันประหยัดกว่ากันนี่เป็นบ่ครับ ประหยัดบ่
ลองมันก่อนเพราะว่าปีมันได้แล่นเบิ่ง
อืม
แต่จากเฮ็ดมามันก็ประหยัดนะ 7E แต่เนี่ย 7E ตัวนี้มันเป็นเครื่อง เทอร์โบธรรมดา 7E จะมีอยู่2เครื่องมีเทอร์โบแปรผันกับเทอร์โบธรรมดา
อันนี้เป็นเทอร์โบธรรมดา
เป็นเทอร์โบธรรมดาที่เรียกว่าเทอร์โบธรรมดา
ธรรมดามันดีกว่าเด้
เทอร์โบธรรมดาเป็นไฟ512เทอร์โบ แปรผันจะเป็นไฟ1000เพราะว่าเฮาเฮ็ดดู
อืม
บัดนี้เฮาก็เลยเลือกเฮารู้ว่ามัน จุดด้อยของเครื่องอ่ะมันมีปัญหาหยังเฮาก็เลยเลือกเอาเครื่องเนี่ย
แม่นแม่น
ซึ่งมันมีปัญหาเรื่องมอเตอร์เทอร์โบมันชอบมีปัญหา โตน่ะ
คันโตแปรผันสิมีปัญหา
แม่น เทอร์โบแปรผันน่ะ จากที่เฮาสัมผัสมานะ
ครับ นี่มันต้องแต่งทางขึ้นนี่ แก่นๆ นี่
ทางนี้มันจะแก่นเนาะ
แม่น คันลงมานี่ก็หน้ามุด มันต้องแต่งนี่ ดูครับ เขาจะดึงยังไงครับ พังครับ ถ้าทำอย่างนี้รถพังครับ บิด บ่เหลือ มันต้องเอาสลิงมาดึง ราวมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับ มันต้องขุดดินใส่ครับ มันลื่นครับ ถอย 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 ถอยเบิ่ง ถอย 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 ถอยไป พอ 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 พอก่อน พอก่อน มันลื่นครับ มันลื่น นี่นะครับ โรงงานแรกครับ ไป ถอย ถอย ติดหำแล้ว ติดหำแล้ว <laughs> โอ้ย พอ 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 สีลายซะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ถอยไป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  ถอยถอย ถอยอย่างเดียวถอยไป ถอยไปถอยไป ถอยไปอีกถอยไปอีกบ่ได้บ่ได้ โอ้โห รถพี่บ่ามาแข่งเนี่ย ขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นทางโน้นเลยขึ้นไปเลย <laughs> เออรถยังมาแข่งเลยเนี่ย แรงมากครับ เจ้าของบอกว่า เป็นเทอร์โบธรรมดาครับไม่ใช่เทอร์โบแปรผันนะครับตัวนี้ เจ้าของเขา ทำอาชีพ เป็น remap นะครับ remap รถบรรทุกครับ เขาก็เลยเลือก รถว่าต้องเอา แบบไหนระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ